เบียร์ครับ ขบวนหนึ่งหกก่อนครับ ประศูนย์ โคนขึ้น โคนขึ้น เม็ดไปครับ จ่อไว้ ดันครับ ดันครับผม ดันครับ อ้อขุนอ้อมเว้ยขุนอ้อม ไปไปม้าขวาทันที เพราะว่าขุนเขาอ้อมแล้ว ดันครับ ดันครับ กินมากินมากินครับผม กินครับ อืมกินครับผม กินดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันตัวนั้นดันตัวนี้ กินชึบ อืม ดันตัวนั้นไม่คุ้ม อ่ะถอยลงมาตรงนี้ ทีมครับ กิน นั่นแน่ไม่ยอมกินเว้ยเฮ้ย ไปครับกระเถิบ กินตนนั้น อ่ะจ่อตรงนี้ โอ้ ดันเว้ยเฮ้ย กินเรือหน่อยครับผม มาเด็กกินเรือ เสื้อกินเรือ ดันเรือลำบน ดันขึ้นไปครับ อืม กินครับผม เฮ้ยเอาโคมมาแลกเว้ย ถ้ากินเนี่ยเขาน่าจะเอามากินนะครับอ่ะกินเข้าไป ดันขึ้นไปครับ ลูกเราไม่ได้ใช่ไหมอ่ะดันขึ้นไป ทำอะไรวะ กินเข้าไปครับ อืม กินเข้าไป ดันมาตัวนั้น ทิ่มมาครับ ไปครับหนีมาตานี้ ถ้ากินก็ต้องโดนลุกก่อนละหนึ่งดอก กินลูกเข้าไป ไปครับผม ดันขึ้นไปครับ อืม กินเรือ เปิดมากูกินเรือเลยอ่ะดิ กินเรือ กินเรือ กินเลยครับ กินมา แยงมาครับผม ไปครับ กินมาครับผม แยงมา ไปครับ ดันตัวนั้นเหรอ โอ้ เดี๋ยวเขาจะดันโคนใส่เราเว้ยท่านผู้ชม ดันโคนแล้วก็ลุกกินเลือดสินะ นะ ไปตรงนี้ก่อนดีกว่า ให้เรือเขาออกไม่ได้นั่นเอง ไปครับ เตรียมต่อเรือไปเลย ไป ไปครับ เปิดลุกหนึ่งทีแล้วกันท่านผู้ชม ผมว่าเขาน่าจะแพ้แล้วล่ะ กินไปเลยครับ กินครับผม ปังครับ ลุกเข้าไปครับ ไปครับผม ต้องกินแล้วล่ะ อืมของไพตีฮอลดะ พันห้าไปครับ อือหือ เปียขึ้น มาขึ้นเลย โคนไปครับ ด่านเป็นม้าเทียมเว้ยเฮ้ย กินตัดเป้า โขนขึ้นครับ ไงพี่เม็ดพึ่งมาอ่ะเม็ดไปบ้างอะ โขนขึ้นครับ โง่จอครับ ดันนะผม ทีมเลย กินโคนกินโคน กิน ดันขึ้นไป ไปครับ กินเว้ยกินเกิดการกินกันเกิดขึ้นแล้ว กระเถิบนิดนึงครับกระเถิบนิดนึง ไม่หนี ดันครับไม่หนีก็ดัน กินเหรอ กินครับผม กินครับ อืมเอาโคนมันทิ่มไว้เฮ้ย กินดิครับ โคนทิ่มก็กินดิ หมามาไปครับ ผมม้วนครับ เขาเปิดไม่ได้ครับ เอาเม็ดไปแยงเปล่า โอ้ปนันตัวนั้น อ่าบังไว้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชม แต่เขาจะเอาเม็ด เขาน่าจะเอาเม็ดมาแยงผมเร็วๆนี้แล้วแหละ กินไปก่อนดีไหม ไม่ดี มาเหลือไม่ดี ถ้าเรากินชึบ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  อ่ะเอาบังหน่อยดีกว่า เอาเม็ดมาบังนิดนึงครับ เผื่อพลาดขึ้นมา นั่นไง เพราะว่าเขาจะต้องเอาเม็ดแยงเราละ เราจะได้โดดได้ ทดกินเม็ดกินมา กินเม็ดดีกว่า โดดกินเม็ด อืม โดดผูกซินนะ แล้วก็ผูกบ้างนี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย หรือว่าเราจะแยงแม่งไปเลยดี ถ้าเรากิน ชึบมาเขาต้องอยู่ตำแหน่งตรงนั้น ได้ ก็พอๆกันนะ กินเลยครับ แยงครับผม หนีไปหน่อยหนีไปหน่อยต้องตายถึงตัว เอาไงโดดมาจับเรือไหม โดดจับเรือได้นะเอาเปล่าสนใจเปล่า ถ้าเขาโดดจับเรือผมกินมานะไม่สนใจ เอ้าเราไปกินตัวนั้น กินดีครับ นะไปครับ เรือมาอีกลำหนึ่ง ไปก่อควรดีกว่า มาครับมาตรงนี้ กินไปเลยแล้วกันนะผู้ชม รำคาญเราจะได้ไปต่อได้ ให้มันลงโจงนี้แหละเอาตัวนั้นกินไว้เฮ้ย มาไปครับ ทำไงโคนมาเปล่าโคนฮะ เขากำลังรู้แล้วว่าผมกำลังจะทำอะไร ผมจะโดดมาไล่เรือแล้วกินเบี้ยฟรีนั่นเองนะผู้ชม เอาโคนลงมาเซ่ <laughs> เขาไม่กล้าเอาโคนลงมาไงโอ้โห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  เพราะว่าถ้าเขาเอาคนสมมติถ้าเขาเอาคนลงมาแบบ ดันลงมาบางขุนเนี่ยผมจะเอาเรือกินเบี้ยไงแล้วกินคนลุกกินเรือ ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ครับได้เหมือนกันครับ กินเรือครับกินเรือครับเรือไม่หนีกินนะเว้ยเฮ้ย ได้เบี้ยฟรีไงท่านผู้ชมเห็นปะ ไล่เรือครับไล่เรือ ไล่เรือครับไล่เรือ ต้องโดนแล้วแหละ เบี้ยฟรีเห็นไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะกินลุกกินมานะครับเราจะลุกกินมางี้ ตึงเขาจะต้องเอาขุนมาบังให้ผม น่าขอบคุณมากครับที่เอามาบังให้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก กินไม่ได้ครับเรือผูกอยู่ ตึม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  โอ้โหก้าวร้าวสินะ เริ่มมาก้าวร้าวใส่ละ ม้วนหนีครับ เดี๋ยวเขาต้องเอาเรือมากดมันเป็นฉูด เร็วกว่าเด <laughs> อ่ากดมากดกลับเว้ยไม่โกงกดมาแล้วก็กดกลับเหมือนกัน <coughs> กดมากดกลับ เอาเรือกินม้ามาเร็ว ไม่กิน ไม่กินเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวป้องกันไว้ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวแม่งพลาดขึ้นมา หมาตุย อ่าโคนเปรี้ยวนี่หว่า โดดครับกินเรือครับ เปรี้ยวครับหมักเปรี้ยวจี๊ด เอาไงเปิดลูกเปล่า เปิดลูกบันไดเพ่ เปิดลุกเราก็รีบขึ้นเลยนะครับไม่เป็นไรมงม้าตายช่างมันไม่สนใจ เราจะเอาขุนให้เละละ เอาไงพี่เปิดลุกมาดิ เออก็แค่นั้นแหละเปิดลุกมากินม้าไปเร็ว เรารีบขึ้นแล้วรีบขึ้น โอ้โหแม่งโหดร้ายไปละฉันรีบขึ้นแหละ รีบขึ้นรีบขึ้นทำไมเขาถึงไม่ยอมกินม้าเหรอ เสร็จเลยนะครับไม่ยอมกินม้า วุ่นวายคราวนี้ผมจะกินเรือเขาแล้วเขาจะต้องแบบ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่นั้นเรือโดนหม่ำ ถ้าเข้าเรือมากดมาก็ซวยเลยนะครับ <laughs> เอานึกว่าจะเอาเรือมากดมาโต โตโต อ่ะลุกแม่งเลยครับนี่ลุกแบบเปรี้ยวๆ ไปไหนไปไหน ไปตานั้นเฮ้ย อันตรายนั่นน่ะ โดนลุกแบบเปรี้ยวๆ เปิดลูกครับ หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน จะทันไหมเนี่ยยี่สิบห้าแล้วไปครับ อีกทีเดียวตายแล้วท่านผู้ชม รู้ตัวเปล่า น่าจะหมดเวลาก่อนว่ะจริงๆผมก็เรือลูกทีเดียวเขาตายแหละ โอ้ มาขึ้นไป ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ อ่ะโค้นขึ้นไป หนี ไปครับ จ่อไว้ครับ เม็ดไป ไปครับผมโคน ดันครับ กินครับผม เอาว่าล่ะกล้ากินว่าล่ะกินเรือออกไม่ได้อะเดี๋ยวมา กินมันเลย ไปครับเราจะตบกันครับ ตบเรือนี่หว่า เอาไหมครับกินเบี้ยอีกตัวไหมแถมให้ กินเรือดีกว่า เอาเปล่าเปล่ากินได้อีกตัวนะ ตายละมึงซ่านักเรือตายอีอี กินครับกินครับ เอาครับกินเม็ดครับกินเบี้ยครับ กินฟรีครับ <laughs> ไปละ เม็ดทำงานเม็ดทำงาน ดันครับดันครับ ไปครับมา ดันครับ เฮ้ยเอาว่ะโดดหน่อยครับอุตส่าห์ให้โดด คุณอุตส่าห์มาบังให้โดดนิดนึง อ่าบังคับแล้วครับต้องต่อมาแล้วไม่ต่อวุ่นวายแน่นอนครับ กินเข้าไป อือฮึอ่ามาครับต่อครับมาครับต่อมาครับ ไม่ต่อไปอ่ะกินเข้าไปครับ กินลูกเข้าไป กินชุบกินชุบกินชุบชุบ ถอยครับถอยครับ เอาเม็ดมาแรกอ่ะลุกไปก่อนหนึ่งที กินเข้าไป กินตัวไหนดี อยากจะกินโคน เรากินโคนไปเลยดีไหมเรามันเปรี้ยวจี๊ดอยู่แล้วเนอะ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้มั้งท่านผู้ชม กินลุกกินลุกกินลุกตัวนี้ อ่ะกินตัวนี้ดีกว่า กินเข้าไปครับ ไปละหนีดีกว่า หนีดีกว่าครับ ดันขึ้นไปข้างบนดีกว่า ลงล่างลงล่าง เฮ้ยจะมากินโคนแล้วว่ะทิ่มแม่งก่อนดีกว่า เขาจะกินโคนเราเว้ย กินก็บ่อย ไปครับ อยู่รูนี้อยู่รูนี้ โอเค ลูกหนึ่งทีครับลูกหนึ่งที ลูกอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยมาฟรีครับ <laughs> มาฟรีครับมาฟรี กินครับกินครับ สู้เรือสองลำอ่ะ กินเข้าไปครับกินเข้าไปเรื่อยๆ เฮ้ยจะทำไรอ่ะ ขึ้นมาก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวแม่งตายอันตราย หนีครับหนีครับ หนีครับทำได้แค่นั้นแหละ กินเข้าไปครับกินเข้าไปเรื่อยๆ ดันขึ้นไป <laughs>